สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็รวบรวมเอารถเหล็กมาจเด็ดมาให้ชมกันอีกแล้วนะสำหรับวันนี้จะเป็น Lamborghini นั่นเองครับทุกคนครับมีแบบไหนบ้าง มาชมกันครับ แบบแรกอ่ะคันนี้แล้วกันนะคันสีส้มเบอร์ 15 โอ้โห สีส้มสะท้อนแสงด้วยนะ Lamborghini Aventador ครับทุกคนนี่ Aventador นะ โอ้โห นี่แฟนกระทิงดุน่าจะรู้จักกันดี Aventador สีส้มนะครับทุกคนโคตรเท่เบอร์ 15 นะ นะครับอ่ะ คันไหนอีกคันนี้ก็เป็น Lamborghini Aventador คันสีขาวครับทุกคนโอ้เบอร์ 63 แล้วก็มีลายคาดสีแดงด้วยนะนี่ครับลายคาดสีแดง Aventador สีขาวแม่โคตรเท่โคตรเท่นะอ่ะข้างบนมีอะไรอีกโอ้ย Aventador สีเหลืองโอ้ยสียอดฮิตของ Aventador เลยคันนี้นะนี่ครับ Lamborghini Aventador ครับโอ้คันสีเหลืองนะอย่างเท่ โอ้อย่างเท่อย่างเท่รถเหล็กมาเจเรตนะ Lamborghini ก็ทำออกมาหลายแบบเหมือนกันนะ นะครับอ่ะ อุ้ยอันนี้อะไรอันนี้ Lamborghini Gallardo นะ Gallardo ตำรวจซะด้วยมีไซเรนเนี่ยมีคำว่า Polizia 113 นะเนี่ย โอ้โห Lamborghini Gallardo ลายตำรวจนะสีฟ้าครับทุกคนนี่ Gallardo นะ โอ้ว้าวดูข้างหลัง Polizia Lamborghini ไฟท้ายด้วยนะ Gallardo นี่ก็คันใหญ่เท่มากนะอีกคันหนึ่งอ๋อคันนี้ก็เป็น Lamborghini Gallardo เหมือนกันครับแต่เป็นคันสีเขียวนะครับทุกคนคันสีเขียวมีลายสีขาวแถบสีทองคาดนะนี่ครับ ไฟหน้าเป็นแบบ paint นะตัวนี้นะครับนี่นะ โอ้โหรุ่นนี้ก็โมง่ายนะเป็นแบบขันน็อตนะครับทุกคนนี่นะโอ้ Gallardo สีเขียวนะมาดูคันนี้เป็นอะไร อ๋อคันนี้ Lamborghini Reventon นะ Reventon ครับคันสีออกทองทอง นะครับนี่ครับโอ้โหโลโก้ของ Lamborghini นะ นี่นะอย่างเท่ถึงเท่ดูไปดูมาคล้าย Aventador เหมือนกันนะแต่ตัวนี้เป็น Reventon ครับทุกคน Lamborghini Reventon สีทองนะ นะอ่ะ มีคันนี้ ตัวนี้ก็เป็น Gallardo เหมือนกันแต่เป็นตัวลายแข่งนะลาย racing ครับนี่ครับเบอร์ 27 นะครับมีแถบลายคาดนะลายธงชาติซะด้วยนะนี่เบอร์ 27 นะลายแข่งครับ racing นะครับสีเหลืองนะนี่นะใครชอบเก็บ Lamborghini ของมาเจเขาก็ทำออกมาหลายแบบนะอ่ะคันนี้ คันนี้เป็น Reventon ครับ Reventon สีเงินนะครับทุกคนนี่ Lamborghini Reventon สีเงินสีเงิน นี่ก็เท่เหมือนกันนะนี่ดูไปดูมาก็คล้ายๆ Aventador นะ Reventon เนี่ยนะครับทุกคนงานมาจอเรตนี่ก็ทำออกมาหลายแบบนะอ่ะคันนี้ฟึบโอ้คันนี้เพิ่งจะออกมาได้ไม่นานนะ Lamborghini Centenario นะแต่เป็นลาย Zamac นะลายสี Zamac สีอื่นยังไม่เห็นนะเพิ่งจะออกมาได้ไม่นาน Lamborghini Centenario นะครับตัวนี้นะอ๋อนี่นี่นะจะมีแถบคาดสีแดงนะครับนี่ Centenario นะ เออสวยสวยนะนี่รอสีอื่นอยู่นะครับสำหรับ Centenario ตัวนี้สี Zamac นะนะเอาคันไหนก่อนอึ๊บ ตัวนี้เป็น Lamborghini Huracan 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 ก็แล้วแต่จะอ่านนะ นะครับนี่คันนี้โคตรเท่นะ <laughs> ดูคันตัวนี้เป็นคันสีฟ้ามีแถบสีออกส้มๆคาดนะบนฝากระโปรงยาวถึงหลังคานะรุ่นนี้ของมาเจเรตเขาจะเปิดห้องเครื่องได้บริเวณนี้นะครับ ทุกคนนี่นะ นี่เปิดห้องเครื่องได้นะครับนี่ นี่ครับเปิดห้องเครื่องได้ด้านหลังแบบนี้ครับ รุ่นนี้ทำออกมาได้เนียนดีแล้วครับ สวยดูล้อใบพัดซะด้วยนะ นี่ทุกคนอู้เฉี่ยวมากเฉี่ยวมาก Huracan นี่โคตรสวย นะโอ้รถจริงก็อย่างสวยอยู่แล้วนะ <laughs> นะครับ เอามาดูสักคันหนึ่งปึ๊บเหลืออะไรอีกอ้าวตัวนี้กาลาโดเหลือง นะครับ ทุกคนนี่ Lamborghini Gallardo สีเหลืองครับ มีสีเหลือง อย่างเท่เหมือนกัน Lamborghini สีเหลืองนะ Gallardo สีเหลืองครับนี่นะอ่ะ มาดูคันนี้อึ๊บ โอ้ Aventador สีฟ้า Lamborghini Aventador นะครับ Aventador สีฟ้าครับทุกคน นี่ Aventador สีฟ้าครับนี่ สวยนะครับ Aventador นี่สวยทุกสีเลย นะ Lamborghini Aventador สีฟ้าอ่ะมาดูอีกคันหนึ่ง ตัวนี้เป็น Lamborghini Reventon แต่เป็นตัว Racing นะมีลายแข่งก็มีลายแถบสีดำคาดนะนี่ครับ Lamborghini Reventon นะครับตัว Racing ของทางมาเจที่ผลิตออกมา จะมีสีแถบสีดำคาดนะครับ นะอุ๊บเอาคันนี้แล้วกัน ตัวนี้ Lamborghini Aventador นะแบบเปิดประทุน นี่ Aventador แบบเปิดประทุน Lamborghini Aventador SV Roadster เนี่ย Lamborghini แบบเปิดประทุนก็มีนะมาเจเรตก็ทำออกมานี่เปิดประทุน2ที่นั่งนะอย่างเท่อย่างเท่นะ โอ้มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะครับนี่ครับ Lamborghini Aventador Roadster นะ SV Roadster ของ มาจอเร็ต นะครับคันนี้ Lamborghini Huracan โอ้โหสีน้ำเงินเมทัลลิกโคตรงามนะเงางามมากทุกคน เออสีน้ำเงินเงางามมากนะรถจริงก็สวยเนี่ยรถโมเดลนี่ก็สวยนี่คำว่า Lamborghini ด้านหลังเห็นไหมครับทุกคน เออเปิดห้องเครื่องได้นะนี่ครับโอ้ย อย่างเท่อย่างเท่สีน้ำเงินมีแถบคาดออกสีส้มๆนะเออคล้ายๆกับคันก่อนหน้าแต่ตัวนี้เป็นเมทัลลิก นะครับนี่ ตัวนี้สีเมทัลลิกตัวนี้สีฟ้าสีฟ้าก็สวยแล้วเจอเมทัลลิกเข้าไปนะสวย Huracan อีกคันหนึ่งแล้วกันนี่ Lamborghini Huracan แต่ตัวนี้เป็นบอกสีเขียวเมทัลลิกโอ้โห ยิ่งสวยไปกันใหญ่เลยทุกคนดูแม่คันนี้สวยมากนะสีออกเขียวๆอ่อนๆแล้วมีสีเขียวเข้มคาดแถบสีเขียวเข้มคาดนะโอ้เท่เท่สีเขียวเมทัลลิกนะโอ้โหคล้ายรถจริงมากรถจริงเห็นสีเขียวแบบนี้พี่กิตก็ชอบมากทุกคน เนี่ยสวยมาก Lamborghini Huracan ของทางมาจอเร็ตเขานะโอ้ยสวยสวยนะเหลืออะไรบ้างLamborghini Aventador สีดำลายธงอิตาลีเขาแหละ นะครับนะอาจจะมีฝุ่นจับหน่อยเนี่ย <laughs> นะ Aventador ลายธงชาติอิตาลีครับทุกคน นะแบรนด์ของ Lamborghini ก็เป็นของอิตาลีครับนี่ครับโอ้สีดำสวย Aventador สีดำนะนะเหลืออะไร นี่ Lamborghini Urus คันสีเหลือง เอ้ยคันนี้โคตรเท่โคตรเท่นะ ออกแนว SUV นะเปิดประตูได้นะ Lamborghini Urus โอ้ย นี่โอ้โหอย่างเท่ดูล้อ แม่มีโป่งล้อมาให้นะโคตรเท่นะ Lamborghini ที่ลุยได้นิดหนึ่งด้วยนะเนี่ย Lamborghini Urus สีเหลืองนะยังไม่หมดเอา Lamborghini Urus แบบแต่งซิ่ง นะมีกรอบแต่งซิ่งอันนี้อยู่ในเซ็ตของจูนอัพนะมันจะมีกรอบแต่งซิ่งมาให้ด้านล่างแล้วก็คล้ายๆมีเรืออยู่ด้านบนครับทุกคนนี่ก็เป็น Lamborghini Urus ตัวรถสีออกดำๆนะมีเบอร์63แล้วก็แถบสีแดง Lamborghini Urus ของมาจาเรตอีกคันหนึ่ง นะครับ นะที่เพิ่งออกมาใหม่ Lamborghini Sian Lamborghini Sian แล้วแต่นะจะอ่าน <laughs> Lamborghini Sian ตัวนี้ก็เปิดหลังได้นี่ห้องเครื่องได้อุ้ย นี่เบอร์63แล้วเขาผลิตออกมา63คัน นะเปิดประตูได้นี่เปิดประตูแบบยกปีก ล้อยางด้วยล้อยางด้วยคันนี้ยังเห็นมีขายอยู่เซเว่นอยู่นะไปจัดกันได้ นะ Y shape ไฟหน้าแบบ Y shape ออกแนว Y shape นะ นี่ข้างหลังก็ออกแนว Y shape นะโหไฟท้ายหกเหลี่ยมโคตรเท่รุ่นเนี้ย Lamborghini Sian เป็นรถไฟฟ้ารถไฮบริดนะทั้งน้ำมันและไฟฟ้านะโคตรเท่ไปจัดอย่าลืมไปจัดคันนี้ออกมาใหม่นะอีกคันนึงที่ออกมาใหม่ก็ นี่ Lamborghini Countach นะ Countach แน่เปิดประตูแบบยกปีกซะด้วยนะ นี่เออเหอนะนี่ออกมาใหม่โคตรคลาสสิกถือเป็น Lamborghini คันแรกของ Lamborghini เลยนะ Countach เนี่ยเป็นรุ่นแรกออกมาเลยตอนแรกเนี่ย Lamborghini Countach นะถือว่าคลาสสิกมากรุ่นนี้นะเก็บครับใครเก็บ Lamborghini อย่าลืมเก็บ Countach ไปด้วยนะครับ นะครับ Lamborghini ของทางมาจเรตที่พี่กิตเอามาให้ชมกันวันนี้นะนับรวมแล้วก็ได้ประมาณ21คันแล้วครับใครชอบ Lamborghini ไปหาเก็บสะสมได้งานของมาจเรตเขาก็ทำออกมาเยอะอยู่นะครับนะ <laughs> ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ